สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าโหราศาสตร์ไทยนี่เอ่อคนสนใจเยอะขึ้นมากเลยนะคะ แต่ทีนี้คนที่พอมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว อาจจะรู้สึกเอ๊ะ อยากจะไปต่อให้ลึกกว่านี้ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกแนวคิดจากบทความบันไดสู่โหราจารย์ เส้นทางสู่ความแม่นยำของคุณศรรวสาดูค่ะ เขามีแนวทางให้สำหรับคนที่เอ่อไม่ได้เริ่มจากศูนย์เลย ที่เขาเรียกว่านักโหราหน้าไม่ใหม่นะคะ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะลองดูว่าลำดับขั้นตอนที่เขาแนะนำเนี่ย มันจะช่วยให้พยากรณ์ได้แม่นขึ้นจริงไหม อย่างไรบ้าง คือผู้เขียนเขาเริ่มว่าตั้งแต่ประมาณปี ห้าสาม เนอะอาชีพหมอดูนี่บูมมาก คนก็แห่มาศึกษากันเยอะ แต่พอเยอะปุ๊บก็เอ่อสับสนว่าจะเรียนสายไหนดี หรือเรียนแล้วจะไปต่อยังไง
ใช่ครับ คือประเด็นที่ผู้เขียนเขาเน้นเลยนะ คือโหราศาสตร์ไทยเนี่ย จริง ๆ ไม่ว่าวิชาไหน มันก็แม่นในตัวเองได้ มันอยู่ที่ว่าคนเรียนน่ะจะเข้าถึงแก่นมันได้แค่ไหน แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือจริตหรือความถนัดมันตรงกันไหม การเรียนส่วนใหญ่มันก็ต้องเริ่มจากพื้นฐาน แล้วค่อยๆไต่ระดับไป เหมือนขึ้นบันไดนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนค่อยๆก้าวไปทีละขั้น งั้นบันไดขั้นแรกเลยสำหรับคนที่มีพื้นอยู่แล้วที่เขาแนะนำคืออะไรคะ
ขั้นแรกที่แบบสำคัญที่สุดเป็นฐานเลยนะครับ คือเรือนชะตา ต้องเข้าใจโครงสร้าง สิบสอง เรือนให้ทะลุปรุโปร่งเลย เพราะมันคือแผนผังชีวิตเราทั้งหมด ตัวตน การเงิน ครอบครัว ความรักศัตรู อะไรพวกนี้ การเข้าใจความหมายดาวแต่ละดวง และมันทำงานกับเรือน กับธาตุลัคนาราศียังไงเอ่อตรงนี้สำคัญมาก พอเข้าใจตรงนี้แน่นปุ๊บ มันไม่ใช่แค่ทายพื้นดวงเดิมได้แม่นนะ แต่มันเอาไปใช้กับพยากรณ์จรได้หมดเลย รายปีเดือนวัน หรือจับยามก็ได้
โอ้เหมือนสร้างโครงบ้านเลยนะคะ ต้องแข็งแรงก่อนเพราะฐานแน่นเราขั้นต่อไปล่ะคะ ต้องดูอะไรต่อ
ขั้นที่ สอง ก็คือการเติมรายละเอียดให้ภาพมันชัดขึ้นด้วยมุมดาว ดาวลอย แล้วก็คู่ดาวครับ ส่วนนี้จะช่วยให้อ่านดวงได้คมขึ้นไปอีก โดยเฉพาะดวงที่ไม่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆเนี่ยจำเป็นเลย อย่างมุมดาวหลักๆ ก็มี ห้า แบบ กุม โยค ตรีโกณ เล็ง เบียน พวกนี้มันบอกความสัมพันธ์ว่าดาวมันส่งเสริมหรือขัดแย้งกัน
อ่ะฮะ
ส่วนดาวลอยก็คือดาวที่มันไปอยู่ในเรือนอื่นที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง เปรียบเหมือนแขกที่เอาเรื่องของตัวเองไปส่งผลในบ้านคนอื่น
อ๋อ ค่ะ
และก็คู่ดาวมี สี่ แบบ คู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล คู่ศัตรู อันนี้ก็ช่วยบอกปฏิสัมพันธ์เฉพาะเจาะจงขึ้นไปอีก เวลามันทำมุมกันอยู่ในเรือนต่างๆ ความเข้าใจเรื่องคู่ดาวนี่แหละครับ เป็นเหมือนสะพานไปสู่ขั้นต่อไป
เข้าใจแล้วค่ะ จากโครงสร้างใหญ่มาดูความสัมพันธ์ รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น แล้วขั้นที่ สาม ก็คือเรื่องเกณฑ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ ขั้น สาม คือเกณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะที่เรียกว่าองค์เกณฑ์ ที่ใช้บอกพวกวาสนา หรือจุดเด่นพิเศษในดวง แต่ผู้เขียนก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากนะ คือเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะหาดวงที่เข้าองค์เกณฑ์เป๊ะๆตามตำรายากขึ้น คนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆหลายคนเนี่ยกลับได้ผลดีจากพวกคู่ดาวที่มันส่งเสริมกันดีๆ มากกว่าซะอีก
เอ๊ะ จุดนี้น่าคิดนะคะ ทำไมองค์เกณฑ์ถึงดูเหมือนจะเจอน้อยลง หรือว่ามันไม่สำคัญเท่าเดิมแล้ว
ผู้เขียนเขาให้ข้อสังเกตไว้อีกนิดนึงครับว่า อาจจะอาจจะเป็นไปได้ว่าการเอาดาวราหู เลขแปดมาใช้ดูองค์เกณฑ์เนี่ยมันเพิ่งมีในยุครัตนโกสินทร์นี่เอง คือระยะเวลาที่ใช้เก็บสถิติ พิสูจน์ผลมันอาจจะยังไม่นานเท่าเกณฑ์เก่าๆ
อ๋อค่ะ
มันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่า การให้น้ำหนักกับคู่ดาวในปัจจุบัน มันดูจะสอดคล้องกับความเป็นจริงมากกว่า ซึ่งก็สะท้อนว่าศาสตร์นี้มันก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเหมือนกัน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ทำให้ต้องกลับมาคิดเรื่องเกณฑ์เดิมๆใหม่เลย แล้วขั้นสุดท้ายล่ะคะ สุดยอดของบันไดนี้คืออะไร
ขั้นสุดท้ายคือการวางฤกษ์ครับ อันเนี้ยเหมือนเป็นสุดยอดของการเอาความรู้ทั้งหมดมาใช้เลย ตั้งแต่เรือนชะตา มุมดาว คู่ดาว เกณฑ์ต่างๆ เอามาประยุกต์เพื่อหาเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มทำอะไรสำคัญสำคัญ ถึงเราจะไปเปลี่ยนดวงกำเนิดไม่ได้นะ แต่การวางฤกษ์เนี่ยมันเหมือนเราไปเอ่อจัดวางดาวณเวลานั้น ให้มันส่งพลังงานดีๆ มาช่วยเป้าหมายเรา ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความรู้เฉพาะทางเรื่องดาวที่ใช้ให้ฤกษ์โดยเฉพาะเพิ่มเติมเข้ามาอีก
ฟังดูแล้วการเรียนตามลำดับแบบนี้ มันช่วยให้ไม่หลงทางนะคะ เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ผู้เขียนเขาสรุปว่า พอเรียนตามขั้นตอนเนี้ยมันจะช่วยลดความสับสน คือเราจะเชื่อมโยงความรู้แต่ละส่วนเข้าด้วยกันได้ดีขึ้น แล้วเวลาเจอเคสยากๆ หรือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันก็จะทำได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ สรุปสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ ก็คือเหมือนได้เห็นเส้นทางหรือกรอบความคิดในการศึกษาโหราศาสตร์ไทยให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้ว
ครับ บทความนี้ให้ภาพการเดินทางที่ชัดเจนดี จากพื้นฐานเรือนชะตา ไปสู่การวิเคราะห์มุมดาว คู่ดาว เกณฑ์แล้วก็ไปจบที่การประยุกต์ใช้จริงคือการวางฤกษ์
ค่ะ และนี่ก็เป็นคำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะ ในเมื่อหลักโหราศาสตร์บอกว่าพื้นดวงเราเปลี่ยนไม่ได้ แล้วการวางฤกษ์ที่เหมือนเป็นการจัดดาวตามที่เราต้องการเนี่ย มันจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เอ่อเหนือกว่าหรือแตกต่างไปจากข้อจำกัดเดิมของดวงชะตาได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วมันทำได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าการที่เกณฑ์สำคัญสำคัญอย่างองค์เกณฑ์ มันดูเหมือนจะหาได้ยากขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับตัวศาสตร์นี้เองที่อาจจะต้องปรับตัว หรือมีวิวัฒนาการไปในโลกยุคใหม่หรือเปล่าคะ